สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ สี่ร้อยแปดสิบห้า ท่านเจ้าขุนเขาผลไม้วิญญาณเหล่านี้เป็นรางวัลจากทางนิกายหรือหวงต้าหนิวถามอย่างสงสัยขณะรับผลไม้วิญญาณทั้งสองมา เช่นนั้นขุนเขาอื่นๆก็ได้รับผลไม้วิญญาณด้วยงั้นสิ ใช่แล้วชีวิพยักหน้าอย่างไรก็ตามขุนเขาอื่นไม่ได้รับผลตอบแทนมากมายเท่าเรา ประมุขของพวกเราได้ทุ่มเททรัพยากรมหาศาลเพื่อซื้อผลไม้วิญญาณที่เหมาะสมสำหรับจอมยุทธด่านพลังหลอมรวมธรรมชาติมาสิบผลและสิบ ผลนี้ก็จะแบ่งสรรปันส่วนตามอันดับขุนเขาทั้งห้า และครั้งนี้เป็นขุนเขาไม้ของพวกเราที่ได้อันดับหนึ่งพวกเราจึงได้รับผลไม้วิญญาณมาสี่ผลขุนเขาทองอันดับสองได้สามผลขุนเขาไฟอันดับสามได้รับไปสองผลขุนเขาน้ำที่เป็นอันดับสี่ได้ไปแค่ผลเดียว ส่วนขุนเขาดินที่ได้อันดับสุดท้ายไม่ได้อะไรเลยชีวิกล่าวออกมารวดเดียวจบ อะไรเมื่อได้ยินคำชีวิหวงต้าหนิวและไม่เว้นกระทั่งต้วนหลิงเทียนก็ยากจะที่ซ่อนความตกใจไว้ได้ขุนเขาดินไม่ได้รับอะไรเลยหรือ ใช่ชีวิพยักหน้าก่อนจะถอนหายใจออกมาจะว่าไปแล้วสถานการณ์ของขุนเขาดินตอนนี้ก็เป็นสถานการณ์เดียวกันกับที่ขุนเขาไม้ของเราต้องเผชิญมาตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปี ไม่น่าแปลกใจเลยที่ทำไมแต่ละขุนเขาของนิกายห้าธาตุถึงพยายามที่จะอยู่เหนือขุนเขาอื่นๆกันนัก และไม่มีใครยินดีรับอันดับสุดท้ายในการประลองห้าขุนเขาที่แท้เรื่องราวกลับร้ายแรงขนาดนี้ต้วนหลิงเทียนสูดลมหายใจเข้าลึกๆขณะบ่นพึมพำกับตัวเองเบาๆถึงแม้ว่าเขาจะรู้มาบ้างว่าการประลองห้าขุนเขาของนิกายห้าธาตุนั้นสำคัญแต่เขาไม่คิดว่ามันจะสำคัญถึงขั้นที่อธิบายได้ด้วยคำว่าน่าสะพรึง แต่ตอนนี้มิว่าอันใด ขุนเขาไม้เราก็จักเป็นขุนเขาอันดับหนึ่งไปอีกสามปีและไม่ว่ามีทรัพยากรเลิศล้ำอะไรที่นิกายเราได้มา ขุนเขาไม้เราจะเป็นขุนเขาแรกที่ได้รับมันชีวิยิ้ม ต้วนหลิงเทียนกับหวงต้าหนิวก็พยักหน้ารับคำใบหน้าเองก็มีรอยยิ้มเผยออก ด้วยผลไม้วิญญาณทั้งสองชนิดนี้ข้าเชื่อว่าด้วยพรสวรรค์ของพวกเจ้าย่อมสมควรทะลวงด่านพลังได้อีกหนึ่งขั้น ในระยะเวลาอันสั้นแค่ครึ่งเดือนนี้พวกเจ้าเองก็ตั้งใจให้มากเข้า เพราะครึ่งเดือนหลังจากนี้เจ้ากับอัจฉริยะของห้าขุนเขารวมยี่สิบคนจะต้องออกเดินทางออกจากนิกายห้าธาตุไปยังที่แห่งหนึ่ง ชีวิมองผลไม้วิญญาณในมือต้วนหลิงเทียนกับหวงต้าหนิวค่อยกล่าวเสริมออกมา ท่านเจ้าขุนเขาข้ารู้สึกว่านิกายได้เตรียมพร้อมอย่างยิ่ง อีกครึ่งเดือนพวกเราจะไปที่ใดกันหรือหวงต้าหนิวกล่าวถามด้วยความสงสัย ชีวิเจ้าขุนเขาไม้อดไม่ได้ที่จะต้องชักสีหน้าจริงจังกล่าวออกอย่าห่วงถึงเวลาแล้วเจ้าจะได้รู้ว่าพวกเราต้องไปที่ใด เจ้าต้องใช้โอกาสและเวลาครึ่งเดือนนี้บ่มเพาะพลังและฝึกวิชา เพิ่มพูนพลังฝีมือของเจ้าให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ การที่เจ้าจะอยู่รอดได้ในที่แห่งนั้น เจ้าทำได้แค่พึ่งพลังฝีมือตัวเองเท่านั้น มันกำลังกล่าวเป็นในเตือนต้วนหลิงเทียนกับหวงต้าหนิวว่าสถานที่สถานที่ทั้งคู่จะต้องย่างกรายเข้าไปหลังจากนี้อีกครึ่งเดือนนั้นมีอันตรายถึงชีวิต อะไรกันความหวาดกลัวเริ่มเผยให้เห็นบนใบหน้าหวงต้าหนิวมันไม่คิดไม่ฝันเลยว่าสถานที่สถานที่พวกมันจะต้องเดินทางไปหลังจากนี้อีกครึ่งเดือนจะมีอันตรายถึงชีวิต ส่วนอีกด้านนั้นต้วนหลิงเทียนกลับสงบมากสงบเฉยเมยจนทำให้ต้องตกใจ แต่แน่นอนว่าเขาต้องเฉยๆกับเรื่องนี้อยู่แล้วและเขาก็รู้ดีว่าครึ่งเดือนหลังจากนี้ปลายทางอยู่ที่ไหน มันเป็นสุสานลับ สถานที่สืบทอดมรดกของจักรพรรดิภายในนั้นเต็มไปด้วยโอกาสวาสนาและโชคชะตาของคนหนุ่มหากแต่ภยันตรายเองก็ไม่ใช่น้อยๆเช่นกัน อย่างไรก็ตามหากจะกล่าวถึงอันตรายจากสถานที่แห่งนั้นแล้วยังมิสู้อันตรายที่จะเกิดจากรุ่นเยาว์ของขุมพลังอื่นที่เข้าไปพร้อมๆกันกับพวกมัน เพราะสุดท้ายแล้วผู้ที่จะเข้าไปยังสุสานลับของจักรพรรดินั้นหาได้จำกัดอยู่แค่คนของนิกายห้าธาตุไม่เท่าที่ต้วนหลิงเทียนรู้กระทั่งขุมพลังหลักทั้งสี่ของทะเลทรายตอนเหนือส่วนใต้เองก็ยกพลไปกันพร้อมหน้า ป้อมหมาป่านพาด่านมีดดาบวิหารเมฆสุญญตาและสำนักสะบั้นอารมณ์ เหตุผลหลักที่ป้อมหมาป่านพาจัดให้มีการประลองสิบราชวงศ์นั้นเพราะต้องการคัดสรรสิบจอมยุทธรุ่นเยาว์มากพรสวรรค์ให้เข้าไปในสุสานลับจักรพรรดิ หลังจากนั้นด่านมีดดาบวิหารเมฆสุญญตาและสำนักสะบั้นอารมณ์ก็ได้ทยอยมายังป้อมหมาป่านพากันเนืองแน่นและบีบบังคับให้ป้อมหมาป่านพาแบ่งปันทรัพยากรบุคคลของสิบราชวงศ์อย่างมัดมือชก เดิมทีต้วนหลิงเทียนก็คิดจะเข้าร่วมกับด่านมีดดาบอยู่แล้วอย่างไรก็ตามใครจะไปรู้ว่าจะเกิดเรื่องราวระหว่างทาง ถูกพวกป้อมหมาป่านพาไล่ล่าเอาชีวิต หลังจากที่ตราผนึกมารสำแดงอำนาจพิศวงทำให้ร่างเขาบังเกิดความเปลี่ยนแปลงเขาก็หมดสติกระทั่งมาฟื้นตัวที่ทะเลทรายตอนเหนือส่วนตะวันออกจนสุดท้ายก็จับพลัดจับผลูมาเข้ารวมกับนิกายห้าธาตุแบบนี้ แต่ไม่ว่ายังไงข้าก็นับว่าติดค้างนิกายห้าธาตุอยู่หากไม่ใช่เพราะนิกายห้าธาตุเปิดใช้ค่ายกลตงเฉวียนข้าคงไม่ประสบความก้าวหน้าครั้งมหาศาลขนาดนี้ถึงต่อให้ข้าอยู่ด่านมีดดาบก็สมควรได้รับโอกาสเช่นนี้เหมือนกันก็ตามทีแต่สุดท้ายข้าก็ใช้ของนิกายห้าธาตุไปแล้วและมันก็ได้ผลดีไม่น้อยต้วนหลิงเทียนคิดในใจถ้างั้นหากข้าเข้าไปในสุสานจักรพรรดินั่นและได้ของที่ข้าต้องใช้ครบแล้วข้าจะหาสิ่งที่นิกายต้องการให้เป็นการตอบแทนสักชิ้นสองชิ้นถือว่าตอบแทนหนี้ที่ค้างคากันไป ฉีอวีมองสังเกตต้วนหลิงเทียนกับหวงต้าหนิวหลังจากที่มันบอกว่าสถานที่สถานที่จะไปมีอันตรายถึงชีวิตมันก็ไม่ได้ละสายตาจากทั้งคู่เลย มันย่อมเห็นชัดว่าสีหน้าต้าหนิวเผยความประหวั่นพรั่นกลัวออกมาได้ชัดหากทว่าด้านต้วนหลิงเทียนกลับเฉยเมยคล้ายไม่นำพาอะไร ความแตกต่างระหว่างทั้งสองค่อนข้างเป็นอะไรที่ห่างชั้นนัก ยิ่งมาฉีวี่ยิ่งประทับใจในตัวต้วนหลิงเทียนเพิ่มขึ้นไปอีก น่าเสียดายจริงๆที่ขุนเขาไม้หรือนิกายห้าธาตุคงมิอาจผูกรั้งอะไรต้วนหลิงเทียนไว้ได้หาไม่แล้วภายใต้การนำพาของเขาต่อไปนิกายห้าธาตุคงต้องเจริญรุ่งเรืองแน่แท้เมื่อชีวี่คิดถึงตรงนี้ก็ถอนหายใจออกมา ไม่นานทั้งสามก็กลับมาถึงขุนเขาไม้หลังจากที่อำลาชีวีพร้อมมองส่งอีกฝ่ายจากไปแล้วหวงต้าหนิวกับต้วนหลิงเทียนก็เตรียมเดินกลับศาลาที่พักทันที เฮ้ต้วนหลิงเทียน ตอนนี้เองหวงต้าหนิวที่เหม่อลอยไปกับภวังค์คิดก่อนหน้าก็คืนสติในที่สุดมันหันมามองถามต้วนหลิงเทียนทันทีข้าเห็นว่าเจ้าสงบยิ่ง ทั้งทั้งที่ระหว่างกลับท่านเจ้าขุนเขาบอกพวกเราว่าสถานที่สถานที่พวกเราจะไปหลังจากนี้อีกครึ่งเดือนนั้นมันมีอันตรายถึงตาย นี่เจ้าไม่กังวลบ้างเหรอ ในที่สุดหวงต้าหนิวก็อดไม่ได้ที่จะถามไถ่ในเรื่องที่มันวิตก กังวลเหรอต้วนหลิงเทียนหลุดขำสายหน้าไปมาตาต้วนหลิงเทียนมืดดำลงทันใดค่อยกล่าวออกมาพร้อมแสงเรืองลี้ลับเจ้าจะจับลูกเสือได้อย่างไรหากไม่เข้าถ้ำเสือ จะจับลูกเสือได้อย่างไรหากไม่เข้าถ้ำเสือ แม้ว่าเสียงของต้วนหลิงเทียนจะไม่ได้ดัง หากแต่หวงต้าหนิวก็ได้ยินชัดถนัดหูลูกตาเปล่งแสงวูบวาบยังเริ่มฉีกยิ้มออกมาต้วนหลิงเทียนดูเหมือนเจ้าจะรู้อะไรที่ข้ายังไม่รู้งั้นสินะ โฮดูเหมือนที่แท้เจ้าเองก็ฉลาดไม่เบานี่นาแค่คำข้าสั้นๆสิบสองคำ เจ้ากลับอนุมานเรื่องที่เจ้ายังไม่รู้ได้ทันทีต้วนหลิงเทียนอุทานล้อค่อยหัวเราะเบาๆต้วนหลิงเทียนเจ้าขุนเขาไม่คิดบอกอะไร อย่าได้บอกข้าเชียวว่าเจ้าก็คิดจะไม่บอกข้าด้วยอีกคน หวงต้าหนิวจ้องต้วนหลิงเทียนด้วยสายคึกคักใจมันอยากรู้นัก อ้อพอดีก่อนหน้านี้มีคนคุยว่าอวดโอเกทับข้าด้วยล่ะว่าแนวคิดของมันก้าวหน้าถึงสามระดับหลังจากที่ออกมาจากค่ายกลตงเฉวียนเฮ่อข้ายังจะเอาอะไรไปสู้เล่าเพราะข้าก้าวหน้าขึ้นมาแค่สองระดับเองต้วนหลิงเทียนหรี่ตามองหวงต้าหนิวค่อยเผยยิ้มเฉยเมยออกมา ยิ้มคืนขมยากระงับพลันคลี่กลางบนใบหน้าหวงต้าหนิวตอนนี้มันรู้สึกกระดากไม่น้อยมันขุดหลุมฝังศพตัวเองแท้ๆหวงต้าหนิวทำท่าสลดหดหู่กล่าวถามออกมาด้วยหน้าตาจ๋อยๆต้วนหลิงเทียน เจ้าจะไม่คิดเล็กคิดน้อยไปหน่อยหรือ ถ้าข้าเดาไม่ผิด สถานที่สถานที่พวกเราจะไปกับเจ้าขุนเขาในอีกครึ่งเดือนหลังจากนี้ สมควรเป็นสุสานลับสืบทอดมรดกของจักรพรรดิ แน่นอนว่าต้วนหลิงเทียนย่อมไม่ได้สนใจเรื่องหยุมหยิม เมื่อเห็นหวงต้าหนิวหน้าจ่อยเสื่องซึมไปต้วนหลิงเทียนก็ครั้นแกล้งมันอีก เล่าเรื่องราวให้มันฟังทันที หาสุสานลับสืบทอดมรดกจักรพรรดิเมื่อได้ยินหวงต้าหนิวก็โพล่งคำออกมาด้วยความตกใจพอได้สติสองตามันก็รีลงทันที จักรพรรดิ สำหรับมันแล้วตัวตนนี้ดำรงอยู่แต่ในเรื่องเล่าเท่านั้น อย่างไรก็ตามความร้ายกาจของจักรพรรดิเป็นอะไรที่ไม่มีผู้ใดคิดตั้งคำถาม เพราะอย่างไรเสียตัวตนที่บรรลุด่านพลังจักรพรรดิก็ล้วนเป็นตัวตนที่ยืนอยู่ณจุดสูงสุดของทวีปเมคาล่องสุสานลับสืบทอดมรดกที่เหลือทิ้งไว้โดยตัวตนด่านพลังจักรพรรดิไม่ใช่อะไรที่ธรรมดาสามัญแน่นอน ลมหายใจหวงต้าหนิวเร่งร้อนขึ้นทันใดทว่าไม่นานมันก็ค่อยๆผ่อนลงมองถามต้วนหลิงเทียนต้วนหลิงเทียนเรื่องนี้เจ้าแน่ใจหรือ อะไรหรือเจ้าไม่เชื่อข้าต้วนหลิงเทียนหัวเราะหัวส่ายไปมาเอาหลักงั้นเจ้าลองคิดดูเอาแล้วกันว่าไฉนเบื้องบนของนิกายห้าธาตุถึงตัดสินใจเปิดใช้ค่ายกลตงเฉวียน และช่วยยกระดับพลังฝีมือศิษย์อย่างเราๆเป็นการเร่งด่วนแน่นอนว่านี่เพราะนิกายต้องการความช่วยเหลือจากพวกเราให้ค้นหาบางสิ่งในสุสานลับจักรพรรดิ หวงต้าหนิวนิ่งเงียบไปพักหนึ่งหากแต่แววตาของมันค่อยๆส่องแสงแรงกล้าด้วยอารมณ์บ่นพึมพำกับตัวเองข้าชักรอที่จะเข้าไปในนั้นไม่ไหวแล้ว ข้างในต้องมีสมบัติล้ำค่าของจักรพรรดิเต็มไปหมดสินะ ตอนนี้มันราวกับจะกลายเป็นคนละคนกับตอนที่หวาดกลัวจนหน้าตาเสียขวัญเลยทีเดียว นกตายเพราะอาหารคนตายเพราะสมบัติคำนี้เหมาะที่จะอธิบายหวงต้าหนิวตอนนี้จริงๆเอาล่ะ เมื่อรู้แล้วเจ้าก็รีบกลับไปบ่มเพาะพลังเข้าเถิดต้วนหลิงเทียนปลุกหวงต้าหนิวที่กำลังฝันกลางวันให้ตื่นขึ้นพวกเราเหลือแค่ครึ่งเดือนเท่านั้นเจ้าพยายามให้ดีที่สุดรีบทะลวงไปยังด่านพลังหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่เจ็ดให้ได้ไม่งั้นล่ะก็เจ้าต้องลำบากหนักแน่ถ้าเจอยอดฝีมือของขุมพลังอื่น อะไร ยังมีผู้อื่นเข้าไปด้วยหรือหวงต้าหนิวที่คืนสติก็ถึงกับอึ้ง นั่นมันแหงอยู่แล้วต้วนหลิงเทียนกล่าวตอบออกมาตามตรงเจ้าคิดว่าอันตรายที่ร้ายแรงที่สุดในสุสานลับจักรพรรดิคืออะไรล่ะ ด่านทดสอบอะไรพวกนั้นย่อมไม่นับว่าอันตรายเท่าไรแต่เหล่ายอดฝีมือจากขุมพลังอื่นที่เข้ามานี่ละตัวดีเจ้าต้องมีพลังฝีมือแข็งแกร่งพอที่จะปกป้องตัวเองไม่งั้นทุกอย่างที่เจ้าได้รับมาจะกลายเป็นไร้ค่าเพราะมันจะตกไปอยู่ในมือของผู้อื่น เมื่อกล่าวใกล้จบน้ำเสียงต้วนหลิงเทียนยังแฝงความจริงจังทั้งดังขึ้น เมื่อได้ยินคำกล่าวเตือนของต้วนหลิงเทียนหวนต้าหนิวก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆพยักหน้ารับอย่างจริงจังข้าเข้าใจแล้ว เจ้าเข้าใจแล้วก็ดี เอาล่ะ พวกเรากลับกันเถอะต้วนหลิงเทียนตบไหล่หวงต้าหนิวก่อนจะเหินร่างนำไปยังศาลาสามชั้นหลังหนึ่งที่เห็นอยู่ไกลตา นั่นเป็นศาลาที่พักที่พวกเขาพักอยู่ในตอนนี้ ต้วนหลิงเทียนพอข้ากลับมาย้อนคิดดูแล้วข้ารู้สึกมันมีจุดที่ไม่ค่อยเข้าท่าสักเท่าไหร่ ไฉนเหล่าผู้อาวุโสของนิกายถึงต้องพาพวกเรารุ่นเยาว์ไปยังสุสานลับจักรพรรดิด้วยล่ะ มันจะไม่ง่ายกว่าหรือหากเหล่าอาวุโสจะลงมือด้วยตัวเองราวกับฉุกคิดได้ถึงอะไรบางอย่างหวงต้าหนิวขมวดคิ้วกล่าวต่ออาวุโสเหล่านั้นย่อมมีพลังเหนือกว่าพวกเราหลายขุม เช่นนั้นพวกเราไปยังต่างอันใดจากตั๊กแตนคิดหยุดรถม้า เมื่ออยู่ต่อหน้าอาวุโสของขุมพลังอื่นกันเล่า งั้นถ้าข้าบอกเจ้าว่าไอสุสานลับนั่นมันจำกัดแต่ผู้ที่มีอายุเหมาะสมเท่านั้นถึงจะมีคุณสมบัติในการเข้าไปละต้วนหลิงเทียนค่อยๆกล่าวตอบหวงต้าหนิวอย่างไม่ขาดความอดทน จำกัดอายุเช่นนั้นหรือแล้วนั่นมันทำได้อย่างไรกันหวงต้าหนิวถามออกมาน่างง อืม เจ้าเองก็เคยได้ยินเรื่องไข่มุกวัดอายุมาก่อนใช่หรือไม่ตราบใดที่ข่ายอาคมหนึ่งถูกสร้างขึ้นด้วยการใช้ไข่มุกวัดอายุเป็นวัตถุดิบส่วนหนึ่ง พร้อมกับวัตถุดิบที่จำเป็นอีกไม่กี่อย่าง ก็สามารถสร้างกำหนดและข้อจำกัดเรื่องอายุไขที่เหมาะสมในการอนุญาตให้ผ่านไปได้ไม่ยาก และประตูที่พวกเราจะผ่านเข้าไป สมควรมีข่ายอาคมประเภทนี้แน่นอน อ่าแบบนี้ก็ได้หรือหวงต้าหนิวเองก็นึกภาพตามได้ไม่ยากขณะเดียวกันมันก็ถามออกมาด้วยความสงสัยอีกครั้งเช่นนั้นสุสานลับสืบทอดมรดกจักรพรรดินั่นก็มีข่ายอาคมนี้อยู่สินะ ถูกแล้วต้วนหลิงเทียนพยักหน้า แล้วอายุที่กำหนดไว้ครั้งนี้เป็นเท่าไรหรือหวงต้าหนิวยังถามไม่เลิก สมควรจำกัดที่อายุสี่สิบปีต้วนหลิงเทียนตอบ อายุสี่สิบปีเช่นนั้นหรือ งั้นก็กล่าวได้ว่ามีแต่จอมยุทธรุ่นเยาว์เท่านั้นสินะที่เข้าไปได้ ในที่สุดหวงต้าหนิวก็เข้าใจได้เสียที เมื่อจดจำวาจาที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวได้ก่อนหน้าตอนนี้มันก็เริ่มรู้สึกกดดันไม่น้อยกระทั่งยังกดดันถึงขั้นหายใจไม่ทั่วท้อง เช่นนั้นพวกเราก็รีบกลับไปปิดด่านบ่มเพาะพลังกันเถอะถึงตอนนั้นข้าคิดว่าสมควรมียอดฝีมือรุ่นเยาว์จำนวนมากจากนิกายอื่นๆแห่กันมายังสุสานลับอะไรนี่เป็นแน่ทันทีที่มันกล่าวจบคำหวงต้าหนิวก็ไม่รอให้ต้วนหลิงเทียนตอบอะไรมันปะทุพลังวูบร่างไปยังศาลาสามชั้นที่อยู่เบื้องหน้าทันทีก่อนจะลับหายไปจากสายตาต้วนหลิงเทียนในเวลาอันสั้น ไอ้เจ้าต้าหนิวนี่ต้วนหลิงเทียนกระพริบตาปริบๆมองท่าทางเงอะงะหวงต้าหนิวสุดท้ายก็ได้แต่หัวเราะเจือนๆสายหน้าไปมาค่อยกลับไปยังศาลาสามชั้นเช่นกัน เมื่อกลับมาถึงห้องนอนแล้วเขาก็ไปอาบน้ำชำระล้างร่างกายให้สบายตัวค่อยมานั่งขัดสมาธิบนเตียงก่อนจะหยิบผลไม้วิญญาณทั้งสองออกมาถือไว้ในมือทั้งคู่ค่อยกัดกินซ้ายคำขวาคำเพียงไม่กี่คำผลไม้วิญญาณทั้งสองผลก็กลายเป็นของเหลวเย็นฉ่ำไหลผ่านคอลงท้อง ผลไม้วิญญาณทั้งสองนั้นย่อมมีสรรพคุณแตกต่างกัน และหากเป็นจอมยุทธคนอื่นๆคงไม่กล้ากระทำเช่นต้วนหลิงเทียนที่กินพร้อมกันสองผลเด็ดขาดเพราะประสิทธิผลของผลไม้วิญญาณทั้งสองย่อมปะทะกันเอง และหากประสิทธิผลของผลไม้วิญญาณปะทะกันเองแล้วหลักก็นั่นย่อมก่อให้เกิดพลังงานมหาศาลปะทุออกในร่างนั่นจะสร้างความเสียหายให้เส้นพลังและร่างกายอย่างใหญ่หลวงสถานเบาเรียกว่าชีพจรพลังแตกซ่านธาตุไฟเข้าแทรกทำให้คุ้มคลั่งเสียสติสถานหนักคือร่างระเบิดตายตก หากทว่าต้วนหลิงเทียนนั้นเป็นอะไรที่ไม่อาจเอาไปเปรียบกับจอมยุทธคนอื่นได้และเขาไม่จำเป็นต้องหวั่นหวาดอะไรกับการปะทะกันของประสิทธิผลจากผลไม้วิญญาณทั้งสองเลยเพราะทันทีที่ผลไม้วิญญาณเข้าร่างมันจะถูกอำนาจพลังหนึ่งจัดการครอบงำทันทีและพลังอำนาจดังกล่าวยังรุนแรงกว่าการปะทะอะไรนั่นถึงสองเท่า เป็นพลังอำนาจของโอสถสู่นิพพาน เป็นอย่างที่คิดไว้ไม่มีผิดเมื่อประสิทธิผลของผลไม้วิญญาณทั้งสองเริ่มผสานเข้ากับพลังงานต้นกำเนิดของต้วนหลิงเทียนพลังของพวกมันก็เริ่มปะทะกันทันทีหมายถือครองอำนาจเหนือกว่าอีกฝ่าย และทันทีที่พวกมันปะทะกันเองนั้นประสิทธิผลของโอสถสู่นิพพานก็สังเกตเห็นได้ในพริบตา มันพุ่งวูบออกมาจากจุดตันเถียนของต้วนหลิงเทียนราวกับถูกสารกระตุ้น ทันทีที่พลังอำนาจของโอสถสู่นิพพานผสานเข้ากับพลังงานต้นกำเนิดของต้วนหลิงเทียนแล้วมันก็กระตุ้นให้พลังงานต้นกำเนิดของต้วนหลิงเทียนให้กวาดทับไปยังประสิทธิผลของผลไม้วิญญาณทั้งสองทันที ปงงง หลังจากที่พลังงานต้นกำเนิดถูกเร่งเร้าด้วยพลังอำนาจของโอสถสู่นิพพานได้กวาดพลังของผลไม้วิญญาณทั้งสองให้มาอยู่ในบัญชาของมันแล้วโอสถสู่นิพพานก็เริ่มแผลงฤทธิ์ในร่างต้วนหลิงเทียนทันใด ทันใดนั้นต้วนหลิงเทียนสัมผัสได้ว่าชีพจรพลังทั่วร่างของเขากำลังสั่นสะท้านกระทั่งอวัยวะภายในยังสะเทือนคล้ายจะเคลื่อนที่หลุดตำแหน่ง ไร้ซึ่งความลังเลใดๆต้วนหลิงเทียนรีบสงบจิตใจด้วยความแน่วแน่ วิชาก้าวมังกรจากพระสิคำสังครามเคล็ดมังกรกระบี่ ทันทีที่ต้วนหลิงเทียนส่งใจเข้าเสาภูเสาภูบ่มเพาะพลังงานต้นกำเนิดในร่างก็เริ่มถูกชักนำให้โคจรไปตามเคล็ดบ่มเพาะเคล็ดที่เจ็ดของก้าวมังกรจากพระสิคำสังครามมังกรกระบี่ทันที หากพลังงานต้นกำเนิดของข้ายังเพิ่มพูนด้วยอัตราเร็วขนาดนี้อีกไม่นานข้าทะลวงหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่แปดได้แน่ เมื่อสัมผัสได้ถึงมวลพลังที่เริ่มเอ่อล้นในร่างใจต้วนหลิงเทียนก็เต้นระรัวทันทีช่างน่าสุขียินดีนัก ก่อนหน้านี้ด้วยการอาศัยพลังวิญญาณของหนานกงเฉินเขาก็สามารถกระตุ้นให้ประสิทธิผลของโอสถสู่นิพพานสำแดงเดชและนั่นก็ทำให้เขาตัดผ่านไปยังหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่เจ็ดได้ทันที อีกทั้งยังไม่ใช่แค่นั้นเพราะมวลพลังยังเพิ่มพูนไปปริ่มจุดรอคอยหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่แปด และคราวนี้เมื่อประสิทธิผลของโอสถสู่นิพพานสัมผัสได้ถึงสรรพคุณของผลไม้วิญญาณทั้งสองมันก็ถูกกระตุ้นให้ตื่นอีกครั้งเผยพลังอำนาจเหนือชั้นสะกดทุกมวลพลังในร่างของเขาและเริ่มกระบวนการเปลี่ยนแปลงเพิ่มพูนพลังงานต้นกำเนิดของเขาทันทีและถึงแม้ว่ามันจะไม่เร็วเหมือนก่อนหน้านี้หากแต่ก็ไม่ช้าอะไร และนอกเหนือจากประสิทธิผลของโอสถสู่นิพพานแล้วประสิทธิผลของผลไม้วิญญาณก็ไม่ได้หายไปไหนมันแค่ถูกหลอมกลืนไปเท่านั้นยังเริ่มผสานเข้าสู่พลังงานต้นกำเนิดของเขาเช่นกัน ปง ใช้เวลาแค่ไม่นานก่อนที่ต้วนหลิงเทียนจะตระหนักได้ว่าตอนนี้พลังงานต้นกำเนิดในร่างของเขามันเอ่อล้นดั่งคลื่นสึนามิเกรี้ยวกราด พุ่งกระแทกจุดรอคอยอย่างแรงทำให้เขาสามารถทะลวงด่านพลังได้ในครั้งเดียวบรรลุสู่หลอมรวมธรรมชาติขั้นที่แปด พริบตาถัดมาที่จุดรอคอยหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่แปดถูกทะลวงผ่านมวลพลังต้นกำเนิดในร่างของต้วนหลิงเทียนก็เริ่มบังเกิดความเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพครั้งใหญ่ เป็นพลังงานต้นกำเนิดที่แข็งแกร่งอะไรอย่างนี้ทะลวงด่านพลังแล้วต้วนหลิงเทียนก็ทึ่งใจนักยังยินดีถึงที่สุด ในขณะเดียวกันพลังงานต้นกำเนิดก็ยังคงถูกประสิทธิผลของโอสถสู่นิพพานกระตุ้นไม่เลิกมันยังคงไหลโคจรอย่างฉับไวกวาดไปทั่วเส้นชีพจรพลังของเขาตามเคล็ดบ่มเพาะสั่งสมเพิ่มพูนพลังขึ้นไปเรื่อยๆไม่หยุด เวลาค่อยๆไหลผ่านไปอย่างเงียบงัน แม้ต้วนหลิงเทียนจะบ่มเพาะสั่งสมพลังจนลืมเลือนเวลาหากแต่เขายังสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงในร่างได้ชัดเจน ตั้งแต่ที่เขาได้ประสบความสำเร็จในการทะลวงไปยังด่านพลังหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่แปดแล้วหากแต่ด้วยพลังอันน่ากลัวขององค์โอสสู่นิพพานรวมถึงพลังของผลไม้วิญญาณทั้งสองที่ยังไม่สลายไปหมดสิ้นพวกมันก็คอยเพิ่มพูนพลังงานต้นกำเนิดให้เขาไม่เลิกเขาเองก็โคจรเพิ่มพูนไปเรื่อยตามเคล็ดที่เจ็ด มังกรกระบี่ไม่หยุดยั้งราวกับไม่รู้ว่าคำเหน็ดเหนื่อยคืออะไร สุดท้ายคงมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหน ในที่สุดต้วนหลิงเทียนก็สัมผัสได้ถึงจุดรอคอยหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่เก้าได้ปรากฏขึ้น และหลังจากที่คงมีแต่พระเจ้าที่รู้อีกครั้งต้วนหลิงเทียนก็สัมผัสได้ว่าพลังงานต้นกำเนิดที่โคจรในชีพจรพลังอย่างเกรี้ยวกราดมันกระแทกฐานโถมไปยังจุดรอคอยหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่เก้าอย่างดุร้าย ปง เสียงเบาๆดังก้องอยู่ในร่างกายของต้วนหลิงเทียนนำพาให้สองตาต้วนหลิงเทียนลืมขึ้นทันทีความสุขยังฉายเต็มใบหน้าทะลวงผ่านหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่เก้า เมื่อต้วนหลิงเทียนเร่งเร้าพลังจนมวลพลังสีขาวราวน้ำนมประตูออกมาปกคลุมทั่วกายปฐมพลังฟ้าดินเหนือศีรษะของเขาก็เริ่มบังเกิดความเปลี่ยนแปลงทันใดเงาร่างแจ่มชัดฉายออกท่ามกลางสวรรค์และโลกเป็นเงาร่างมังกรโบราณทั้งสิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบตัวบ่งบอกว่าด่านพลังของเขาบรรลุหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่เก้าแล้ว อะทันใดนั้นเองอยู่ดีๆพลังงานต้นกำเนิดของต้วนหลิงเทียนก็สลายหายไปอย่างไร้ร่องรอย อักและแทบจะพร้อมกันนั้นสองตาต้วนหลิงเทียนกลับหดเล็กลงโดยพลัน ร่างยังสถานโอนเอ็นไปมาโลหิตกระอักออกปากคำโตมันสาดกระจายเลอะเตียงมองไปประหนึ่งมวลหมู่บุปผาโลหิตเบ่งบานก็ไม่ปาน ไม่ทันได้มีเวลาเช็ดปากอะไรต้วนหลิงเทียนสูดลมหายใจเข้าลึกๆและหลับตาลงอีกครั้ง วิชาก้าวมังกรจากพระสิคำสังครามเคล็ดมังกรกระบี่ ต้วนหลิงเทียนรีบกลับมาโคจรพลังตามเคล็ดทันทีและไม่กล้าวอกแวกอะไรอีก ชักนำพลังงานต้นกำเนิดที่ยังคงเพิ่มพูนบ้าคลั่งให้โคจรอย่างถูกต้องด้วยเกรงว่าจะบาดเจ็บอีกครั้ง ก่อนหน้านี้เป็นเขาเผลอเรอไม่ได้สนใจควบคุมพลังงานต้นกำเนิดที่ยังไม่สงบให้ดีกลับไปเร่งเร้าเพื่อทดสอบพลังหลังการทะลวงด่านด้วยเหตุนี้มวลพลังที่ยังคงเพิ่มพูนอยู่จึงปั่นป่วนกระทั่งหลุดวงโคจรไปกระแทกอวัยวะภายในทำให้เขาบาดเจ็บเล็กน้อย ประสิทธิผลของโอสถสู่นิพพานน่ากลัวจริงๆทั้งรวมกับพลังของผลไม้วิญญาณทั้งสองผลนั่นไม่ใช่อะไรที่ร่างกายของข้าจะทานรับได้ง่ายดายไร้เรื่องราวต้วนหลิงเทียนคิดในใจ หากแต่ต้วนหลิงเทียนยังสังเกตเห็นชัดว่าตอนนี้ประสิทธิผลของผลไม้วิญญาณทั้งสองเหลืออยู่ไม่มากแล้วหลังจากที่ช่วยให้เขาทะลวงด่านพลังไปสองครั้งพวกมันก็ใกล้จะหมดลงเต็มที ไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่แต่ในที่สุดต้วนหลิงเทียนก็พบว่าประสิทธิผลของผลไม้วิญญาณทั้งสองได้หมดสิ้นไปแล้ว หากทว่าแม้ของผลไม้วิญญาณจะหมดไปแต่เขาก็ไม่อาจละเลยทำเป็นเล่นได้เพราะประสิทธิผลของโอสถสู่นิพพานยังคงเหลืออยู่และมันก็ผลักดันพลังงานต้นกำเนิดของเขาให้ก้าวหน้าไม่หยุด หลังจากนั้นไม่นานต้วนหลิงเทียนก็พบว่าพลังฝึกฝนของเขาเริ่มอิ่มตัวอีกครั้งจุดรอคอยผันแปรธรรมชาติเองก็ปรากฏออกมาแล้วเช่นกัน ปง ประสิทธิผลอันน่าเกรงขามของโอสถสู่นิพพานผลักดันพลังงานต้นกำเนิดของเขาอย่างเกรี้ยวกราดหลังจากที่มันโคจรหมุนวนรอบร่างกายต้วนหลิงเทียนตามเคล็ดมังกรกระบี่ของก้าวมังกรจากพัดสงครามอีกรอบหนึ่งมันก็พุ่งกระแทกจุดรอคอยทันที จุดรอคอยสถานหากแต่ไม่มีทีท่าจะพังทลาย ปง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  ด้วยการกระตุ้นของพลังอำนาจเหนือชั้นของโอสถสู่นิพพานพลังงานต้นกำเนิดของต้วนหลิงเทียนคล้ายไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยมันกระแทกกระทั้นไปยังจุดรอคอยผันแปรธรรมชาติครั้งแล้วครั้งเล่าจุดรอคอยที่คล้ายไร้วันทะลวงผ่านในตอนแรกไม่นานก็เริ่มกรุยออก สุดท้ายคงเหลืออีกแค่ไม่กี่ครั้งมันน่าจะทะลวงผ่านได้อย่างสมบูรณ์ ปง พลังงานต้นกำเนิดพุ่งไปอย่างแรงอีกครั้งกระแทกจุดรอคอยอย่างแรงอีกครา จุดรอคอยเริ่มคลายตัวคล้ายจะทะลวงผ่านหากแต่ยังไม่ถูกทะลวงอย่างสมบูรณ์ ลองอีกทีต้วนหลิงเทียนสูดลมหายใจเข้าลึกๆแต่น่าเสียดายที่เขาจำต้องเสียใจเมื่อสังเกตเห็นว่าพลังอำนาจอันน่าเกรงขามของโอสถสู่นิพพานเริ่มถดถอยลงหลังจากที่โคจรพลังไปได้แค่ครึ่งรอบ และไม่นานประสิทธิผลอันน่าเกรงขามของโอสถสู่นิพพานก็เริ่มถอยกลับทั้งมันยังพุ่งกลับไปอย่างรวดเร็วเหมือนดั่งขามาหวนไปหลบซ่อนในจุดตันเถียนของเขาอีกครั้ง ช่างมันข้าจะลองอีกทีต้วนหลิงเทียนเผยยิ้มคืนขมขณะเดียวกันเขาก็เริ่มผลักดันพลังงานต้นกำเนิดด้วยตัวเองให้มันโคจรผ่านครึ่งรอบที่เหลือและขับเคลื่อนไปกระแทกจุดรอยคอยผันแปรธรรมชาติหากแต่มันสุดท้ายแล้วมันก็แค่สั่นไหวไปเล็กน้อยเท่านั้นยังไม่อาจทะลวงผ่านได้ หากเทียบกับความเกรี้ยวกราดของพลังงานต้นกำเนิดขณะถูกประสิทธิผลของโอสถสู่นิพพานเร่งเร้าแล้วพลังงานต้นกำเนิดที่ต้วนหลิงเทียนผลักดันด้วยตัวเองนั้นอ่อนแอนัก ราวกับมันไร้เรี่ยวแรงเหมือนคนอดอยากมานาน อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นถึงไม่มีแรงกระตุ้นอันเกรี้ยวกราดจากโอสถสู่นิพพานข้าก็น่าจะทะลวงผ่านได้หลังจากลองทะลวงสักสิบรอบสิบรอบไม่ได้ก็ลองมันสักร้อยรอบต้วนหลิงเทียนคิดในใจก่อนที่จะโคจรผลักดันพลังงานต้นกำเนิดอย่างมุมานะหมายพัฒนาตัวเอง หลังจากนั้นไม่นานต้วนหลิงเทียนก็ลองขับเคลื่อนพลังงานต้นกำเนิดทะลวงไปอีก ห้าถึงหก ครั้งถึงแม้ว่าจุดรอคอยจะเริ่มคลายตัวมากแล้วหากแต่พลังงานต้นกำเนิดของต้วนหลิงเทียนยังไม่อาจทะลวงผ่านได้เลย ต้วนหลิงเทียนหากแต่ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนกำลังจะเริ่มทะลวงต่อเสียงคุ้นเคยพลันดังขึ้นจากด้านนอกกระตุ้นให้เขากลับมารู้สึกตัวสองตาลืมขึ้นทันที เฮ้อ อีกนิดเดียวเอง ตัวหลิงเทียนเผยยิ้มขื่นขมออกมาก่อนที่จะลุกออกจากเตียงและเปิดประตูห้องเมื่อเห็นร่างชายหนุ่มด้านหน้าก็อดไม่ได้ที่จะถามด้วยความสงสัยอ้าวเฉินเหวยลมอะไรพัดเจ้ามาถึงนี่ได้เล่า ผู้ที่ยืนอยู่ด้านนอกประตูไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นเฉินเหวยศิษย์ส่วนตัวของเคอเจิ้ง ตอนแรกเป็นเพราะเขาได้บังเอิญพบกับเคอเจิ้งและศิษย์ของอีกฝ่ายในเมืองหลิวอวิน สุดท้ายจึงได้ติดตามทั้งสองกลับมายังนิกายห้าธาตุ หากจะกล่าวไปแล้วก็นับว่าโชคดีนักที่เขาได้เจอเคอเจิ้งกับเฉินเหวย